พี่วันที่แปดไปลงประชามติไปแก้รัฐธรรมนูญกัน
เฮ้ยแก้รัฐธรรมนูญเท่ากับแก้มหนึ่งหนึ่งสองกูไม่แก้
เฮ้ยพี่เราไม่ได้แก้มหนึ่งหนึ่งสองพี่เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
อะไรวะ
นั่นไงว่าแล้วหลายๆคนเข้าใจผิด
รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดแบ่งแยกได้ว่าใครปกครองใครระบบงานถูกวางไว้เป็นขั้นเป็นตอน
ส่วนมาตราหนึ่งหนึ่งสองเป็นกฎหมายอาญาคนละฉบับ
ถ้าจะแก้ต้องเข้าสภาให้สสสวเป็นคนโหวต
โอ้โหชัดเจนพวกองค์กรอิสระหรือกลุ่มไอ้แหวงไม่อยากให้เรารู้เรื่องแบบนี้
แล้วถ้าประชาชนไม่อยากแก้ล่ะ
ผมไอ้แหวงก็จะกดหัวประชาชน
แต่ถ้าเราแก้สำเร็จไอ้แหวงทำชั่วขึ้นมาเราสามารถปลดไอ้แหวงลงมาได้กดไอ้แหวงลงมาได้
อย่าทำแหวงนะ
ตอนนี้มีคนที่บิดเบือนและ ไอ โอ เม้นเต็มโซเชียลทำให้คนอื่นเข้าใจผิดว่าการแก้รัฐธรรมนูญเท่ากับแก้มหนึ่งหนึ่งสองไม่ใช่นะคะอย่าให้พวกมันว่าเราโง่
อย่าให้พวกมันว่าเราโง่เราเลือกสสแต่สสอยู่สภาล่าง
แต่สภาสูงจะมีสวและสวสามารถแต่งตั้งองค์กรอิสระได้เช่นสตงหรือศาลรัฐธรรมนูญ
ศาลรัฐธรรมนูญสามารถสั่งปลดนายกและปลดมาหลายคนแล้ว
ตอนตึกสตงถล่มทุกคนเจ็บใจไหมคะทำอะไรได้ไหมคะทุกวันนี้ยังลอยนวล
เพราะเขาไม่เห็นหัวประชาชน
นี่ไงคะคืออาวุธของเราถ้าเราสามารถถอดถอนองค์กรอิสระได้
มันก็จะเห็นหัวประชาชน
มันก็จะเห็นหัวประชาชน ง่ายๆเลยค่ะเข้าคูหากากบาทเห็นชอบ
มึงเสร็จกูแน่ไอ้แหวง
ไอ้แหวงบุญหมด
บุญมน <laughs>